จำไว้นะลูกคำว่าเหนื่อยสอนให้อดทนคำว่าจนสอนให้ใจเราสู้ เพราะความจนนะ เราจะมีความอดทนและสู้ทุกอย่าง และเราจะก้าวข้ามนะความลำบากไปมีชีวิตที่ดีได้ด้วยคำว่าสู้ของตัวเองนะลูกนะ จะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนนะในวันนี้ชีวิตที่แยกย้ายออกไปเป็นส่วนตัวต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองจะย้อนคิดตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่สุขสบายถึงแม่จะบ่นเพราะความห่วงใยนะเพราะรัก แต่ตอนนั้นก็คือรำคาญอยากออกไปเผชิญชีวิตเป็นของตัวเองมีครอบครัวมีคู่มีลูกมีภาระ นั่นแหละคือชีวิตจริง หลายคนคิดได้แม้กระทั่งลูกสาวบอกว่าเมื่อก่อนอยู่กับแม่รำคาญรำคาญนะคะณปัจจุบันออกมาถึงได้รู้ว่ามันเหนื่อยหนักกับการรับผิดชอบและมีครอบครัว แต่ก็เป็นสิ่งดี นี่แหละคนนะมันต้องเจอทุกอย่าง ถึงจะได้นึกถึงคำสั่งสอน ของแม่แต่ก็ย้อนกลับไม่ได้แล้วเพราะชีวิตมันมีแต่เดินไปหน้าเพราะปัญหาที่สร้างครอบครัวที่ก่อใหญ่โตลูกที่ต้องเติบโตความรับผิดชอบก็ไปตกที่ตัวหนูสู้ๆวันนี้หนูเก่งละหนูรู้ซึ้งละแต่สิ่งหนึ่งมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่หนูยังไม่ยอมรับก็คืออ่อนลงกับแม่สักหน่อยก็ดีนะลูก นะ พอลูกหนูโตขึ้นมาหนูจะสะท้อนในหัวใจคำหนึ่งที่ยายจ๋าถามลูกดุยาดาทำไมล่ะดุลูกทำไมอ้าวก็มันดื้อ แล้วนึกถึงแม่ไหมลูกพอพูดคำนี้ปั๊บเอาอีกละเริ่มอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ยอมรับความเป็นจริง ก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ และได้รับในสิ่งที่เป็นของตัวเองเองแหละลูกๆทุกคนหนีกันไม่พ้นวันนี้ก็ดูได้แค่ยิ้ม นะ